เศร้าแต่โยกคือ signature เพลงจากวง Tilly Birds นะคะ วง Alternative Rock รุ่นใหม่มาแรงค่ะ ระดับที่ชิง เจ็ด สาขา The Guitar Mag Award สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ แล้วก็เพิ่งจะมีเพลงร้อยล้านวิวแตกอีกครั้งหนึ่ง กับเพลงถ้าเราเจอกันอีก ต่อจากคิดแต่ไม่ถึงและเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนค่ะ หากทุกครั้งนะคะที่ออกไปทัวร์เนี่ยเขาบอกมีความท้าทายเสมอค่ะ เติร์ด Tilly Birds บอกว่าบันทึก moment เหล่านั้นลง Facebook ไปเลยนะคะ อย่างเช่นว่าจะทำยังไงเมื่อไปเล่นในร้านอาหาร แล้วคนเนี่ยเขาเน้นกินมากกว่าฟัง แถมไม่รู้จักเพลงอีก ก็ต้องงัดทุกศาสตร์ออกมาดึงคนดูนะคะ มีเหตุไม่คาดฝันเคยเกิดขึ้นอย่างเช่นงานใหญ่แต่ว่า ear monitor หูฟังเนี่ยมีปัญหาก็เลยเล่นเพี้ยนกันไป หรือว่าฝนตกหนักจนต้องจบโชว์ค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งน่าจดจำคือที่บุรีรัมย์ค่ะ ก็บอกมีสาวอเมริกันมาหน้าเวที ร้องได้เกือบทุกเพลงอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยไปถอดเนื้อไปซ้อมมาเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วก็หลังไมค์มาบอกค่ะ คุณผู้ชมว่าเพลงถ้าเราเจอกันอีก ช่วยให้เธอก้าวผ่านช่วงเวลาที่สูญเสียคุณแม่ไป แถมยังรู้ว่าเพลงนี้เนี่ยมีความหมายกับเติร์ดเช่นกันนะคะ เพราะว่าแต่งขึ้นหลังจากที่เสียทั้งคุณแม่และคุณพ่อ ซึ่งจากไปในเวลาไล่เลี่ยกันนี่คือส่วนหนึ่งค่ะของบันทึกมหรสพที่ไม่เพียงเล่าประสบการณ์ แต่ว่ายังใช้เอามาพัฒนาวงค่ะ
หนึ่งนะครับที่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 ทำเพราะว่าสมมุติถ้าเราไปเล่นร้านนั้นอีกเนี่ยเราจะได้กลับมาย้อนดูว่าโอเคร้านนี้คนดูเป็นยังไงร้านนี้บรรยากาศเป็นยังไงเราจะได้แบบ connect กับคนดูได้ง่ายขึ้นแล้วก็ ผมรู้สึกว่าเอ่ออะไรที่มัน peak ๆที่มันสนุกสนุกก็อยากจะแชร์ลงโซเชียลอยู่แล้วเหมือนแบบเรื่องนี้อยากให้ทุกคนรู้เยอะอย่างแบบมีชาวต่างชาติมาดูแล้วคนร้องตามได้ทุกเพลงหรือว่าแบบมีคนแบบว่า เอาของเอาพวงมาลัยขนมมาให้เลยอะไรเงี้ยมันแบบผมว่ามันน่ารักแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของของผมด้วยของวงด้วยอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าก็เอาไปพัฒนาตัวเองเพราะว่าทุกวันคือการเรียนรู้ครับใช่ทุกวันคือเรา จริงๆมันเหมือนเราพวกเราเพิ่งเริ่มต้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับในในในเส้นทางนี้ใน อาชีพนี้อะไรเงี้ยครับ
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม
สิ่งหนึ่งค่ะที่สะท้อนว่า Tilly Birds เนี่ยกลับมาทัวร์แน่นจนไม่มีเวลาพักค่ะ ก็คือทำให้บิลลี่ค่ะ มือกีตาร์ที่เป็นยูทูบเบอร์ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน sub นะคะ คือผู้ติดตามเนี่ยสูงกว่าช่องหลักของวง สิบ เท่าค่ะ คือเขาต้องเหมือนจะทิ้งช่องบินบิลลี่โอวันไปเลยนะคะ ทิ้งไปประมาณ เก้า เดือนแล้วค่ะ ถึงจะมีคลิปสั้นโผล่มาแทรก แต่ว่าคลิป cover เนี่ยที่ปกติบิลลี่เขาจะ produce เพลงเองใหม่ทำ production ถ่ายทำจัดเต็มนะคะ ดูเหมือนว่าพักไปก่อนเลยค่ะ
มาทำวงแบบจริงจังมากกว่าครับผมก็ พักไว้ก่อน ถ้ากลับมาต้องกลับมาพิเศษหน่อย
อ่า
แต่ว่าตรงนั้นก็ พักไว้ก่อน ได้กลับครับได้กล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 ับแหละเนาะได้กลับแหละ
ได้กลับ
ขึ้นขึ้นอยู่กับนาย
พวกเราต้องมีแบบพักทัวร์บ้างเนาะอะไรเงี้ยเออ
<laughs> อ่า
ขึ้นขึ้นอยู่กับตาราง
ได้กลับแหละ
เออพัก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 บ้างก็ดีพักบ้างก็ดีพักบ้างก็ดี
ทัวร์เลยตอนนี้ได้กลับบ้างแหละขึ้นอยู่กับตารางเลยตอนนี้ เอ่อ ก็เริ่มเริ่มเลยได้ไหม <laughs> รอเล่น
เออเริ่มเลยนะ
แต่แต่ทัวร์ก่อนทัวร์ก่อน เราใช้หนี้โควิดสองปีที่เราเว้นไป
ครับ อ่าคนเขารอคนเขาอั้นคอนเสิร์ตเนี่ย
คนเขา คนเขาอัดอั้นมันมาอยากเจอพวกเราแล้วก็อยากเจอทุกคน
Tilly Birds ค่ะ เผยแผนงานสิ้นปีนี้ถึงปีหน้านะคะ ว่าจะปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วเดือนตุลาคมค่ะ แล้วก็จะไปขึ้นเล่นหลาย festival ปลายปีนะคะ ทัวร์คอนเสิร์ตตามภาคต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะคาดว่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รอสักหน่อย ซึ่งความสำเร็จที่ผ่านมาทำให้ดีใจนะคะ ที่เพลงสามารถพูดแทนแล้วก็เยียวยาใจคนฟังได้ค่ะ